สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับทางหน้าจอมือถือนี้นะฮะทาง Facebook กับ YouTube ของ myzegrain วันนี้ผมนำเอาเรื่องของไตเสื่อมไตวายมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามีผู้ที่สนใจไต่ถามแล้วก็มีอาการของไตเสื่อมไตวายค่อนข้างหลายท่านเหมือนกันไม่ได้พูดนานพอสมควรแล้วนะครับก็ขอเอามาพูดซะหน่อยเพื่อจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้มีความรู้เพิ่มขึ้นว่าจริงๆแล้วไตสามารถฟื้นฟูได้ไตฟื้นฟูได้นะครับไตเสื่อมไตวายฟื้นฟูได้ยกเว้นอย่างเดียวที่จะฟื้นฟูไม่ได้ก็คือไตอยู่ในระดับที่เรียกว่าไตไตวายเรื้อรังซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในภาวะที่จะต้องฟอกไตแล้วถ้าฟอกไตแล้วก็เป็นอันอันว่าจบกันนะไตก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้ดังนั้นวันนี้เรื่องของไตเสื่อมไตวายก็จะเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมน่าจะติดตามไว้นะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากสักหน่อยอายุเกินห้าสิบขึ้นไปน่าจะฟังในคลิปนี้เพราะว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านในการป้องกันหรือเป็นข้อมูลสำหรับในการเอาไปใช้ในการฟื้นฟูไตให้ไตมีความแข็งแรงสมบูรณ์เพิ่มขึ้นไตเป็นอวัยวะที่สามารถทำให้แข็งแรงขึ้นได้นะแข็งแรงขึ้นได้ด้วยหลักการ สองสาม ประการด้วยกันก็สามารถที่จะทำให้ไตนั้นทำงานดีขึ้นปัญหาเดียวเลยของไตที่ทำให้เสื่อมลงก็คือปัญหาของหลอดเลือดเมื่อไหร่ที่หลอดเลือดมีความสามารถในการไหลเวียนของเลือดลดลงนั่นแหละครับไตก็จะเริ่มมีความเสื่อมลงตามอัตราส่วนของเลือดที่ไหลเวียนผ่านไตน้อยลงอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ไตเสื่อมไตวายได้ก็คือเรื่องของสารเคมีสารเคมีบางชนิดหรือยาบางชนิดแล้วก็มีประสบการณ์พอสมควรนะที่คนไข้รักษาอยู่แต่ปรากฏว่าการสั่งยานั้นอาจจะผิดพลาดเข้มข้นเกินไปหรือผิดพลาดอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าผิดพลาดจากการสั่งยาทำให้การใช้ยานั้นๆมากเกินไปฤทธิ์ของยาหรือผลข้างเคียงจากยาก็ทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เช่นเดียวกันซึ่งผมก็มีประสบการณ์นี้มากับคนไข้ที่เข้ามาขอคำปรึกษาด้วยนะฮะด้วยนะครับดังนั้นเรื่องของการใช้สารเคมีการใช้สารอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่สารธรรมชาตินำเข้าสู่ร่างกายอันนี้ก็จะต้องดูแลให้ดีด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเผื่อเรานำสารที่ไม่เหมาะสมเข้าไปในร่างกายในปริมาณเข้มข้นก็ทำให้ไตเสื่อมได้เช่นเดียวกันไตวายได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีพวกยายาปฏิชีวนะหรือยาจากแผนปัจจุบันหลายหลายหลายขนาดหลายชนิดก็ทำให้ไตเสื่อมไตวายได้ถ้าเผื่อใช้ผิดวิธีหรืออาจจะเป็นเนื่องจากการใช้พวกสมุนไพรพวกยาจีนพวกยาไทยทั้งหลายที่ใช้ผิดวิธีนะไม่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 ได้ผ่านการกลั่นกรองของผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้พอสมควรแต่อาจจะใช้กันแบบบอกบอกตามๆกันมาพอบอกตามๆกันมาข้อความรู้ข้อมูลจากคนหนึ่งไปคนหนึ่งและจากคนหนึ่งไปคนหนึ่งเริ่มมีปัญหา เริ่มตกหล่นเริ่มผิดพลาดดังนั้นข้อมูลจากคนที่หนึ่งกับข้อมูลจากคนที่สิบที่ใช้สารตัวเดียวกันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่เหมือนกันก็ได้เพราะการบอกต่อในบางครั้งข้อมูลที่การบอกต่ออาจจะร่วงหลุดไปนะครับหรือขาดหายไปทำให้เกิดอันตรายต่อการใช้พวกสมุนไพรได้เช่นเดียวกันดังนั้นทางที่ดีที่สุดสำหรับผมในการที่จะแนะนำเรื่องนี้นะก็คือพยายามพยายามไม่ใช้ยาพยายามไม่ใช้สมุนไพรแต่รักษาสุขภาพรักษาสุขภาพของเรารักษาสุขภาพของหลอดเลือดของเราให้มีความแข็งแรงในในทุกทุกวัยคนที่อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยหลอดเลือดก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงเกิดความเกิดความหย่อนยานเกิดความแข็งตัวเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นคนขึ้นเป็นกลไกตามอายุไขนะก็ทำให้เลือดไหลเวียนผ่านร่างกายน้อยลงยิ่งคนมีอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถ้าดูแลสุขภาพไม่ดีเลือดก็จะไหลเวียนผ่านสมองผ่านร่างกายน้อยลงน้อยลงความเสื่อมของร่างกายก็จะเกิดขึ้นไม่เฉพาะไตอย่างเดียวนะแต่เสื่อมในที่อื่นๆด้วยก็ก็จะเสื่อมไปหมดนะถ้าสมองมีเลือดไปเลี้ยงน้อยลงสมองก็จะเริ่มเสื่อมความทรงจำก็จะเริ่มเสื่อมความคิดความอ่านการตัดสินใจก็จะเริ่มไม่ฉับไวก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วๆไปนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของไตไตเสื่อมปกติไตเสื่อมเนี่ยถ้าไตมีเลือดไหลเวียนผ่านไตน้อยกว่ายี่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไตเสื่อมซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยจริงๆเป็นตัวเลขสมมุตินะไม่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 ได้ไม่ได้หมายถึงเป็นอะไรที่มันจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปนะเป็นตัวเลขโดยประมาณเป็นตัวเลขในจินตนาการของนักวิชาการว่าเลือดไหลเวียนผ่านไตน้อยถึงระดับนี้ไตก็จะเริ่มเสื่อมทีนี้เมื่อไตเสื่อมแล้วต้องทำยังไงก็มีกลไก มีขั้นตอนในการช่วยเหลือในการปฏิบัติต่อไปแต่สำหรับในทางแผนปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าไตเสื่อมโดยปกติแล้วไม่มีช่องทางในการที่จะทำให้ไตกลับฟื้นคืนมาได้ส่วนใหญ่แล้วผู้เชี่ยวชาญก็จะบอกให้รอไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะต้องเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงจนกระทั่งถึงเหลือขั้นสุดท้ายคือไตวายเรื้อรังก็ถึงขั้นฟอกไตเท่าที่ผมมีประสบการณ์มานะกับผู้ที่เขาเป็นผู้ป่วยโรคไตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูไตให้กลับมามีความแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมได้แต่ยาปัจจุบันอาจจะมีบางตัวที่จะสามารถช่วยให้ไตมันฟื้นฟูได้มาแบบชั่วคราวในบางกรณีนะในสำหรับนี้สำหรับทางด้านแผนปัจจุบันนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้การฟื้นฟูไตนั้นเกิดความยั่งยืนได้เท่ากับวิธีฟื้นฟูแบบธรรมชาติเพราะวิธีการฟื้นฟูแบบธรรมชาติเป็นการปรับโครงสร้างทั้งหมดของร่างกายการฟื้นฟูไตแนวธรรมชาติเราไม่ได้ฟื้นฟูไตเฉพาะไตอย่างเดียวแต่การฟื้นฟูไตในแนวธรรมชาติคือเราฟื้นฟูทั้งหมดของร่างกายเป็นองค์รวมดังนั้นการฟื้นฟูแนวธรรมชาติเป็นการฟื้นฟูแบบองค์รวมเสมออย่างเช่นการฟื้นฟูสมองให้มีเลือดไปไหลเวียนผ่านดีขึ้นโดยการปรับอาหารโดยการปรับสารเสริมอาหารบางชนิดโดยการใช้สารเสริมอาหารบางชนิดที่ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเลือดใสขึ้นก็ดีการออกกำลังกายเป็นประจำการใช้สมองเทคนิคในการใช้สมองใช้ความคิดมีเกมให้เล่นมีต่างๆก็เป็นกลไกในการฟื้นฟูสมองแต่กลไกในการฟื้นฟูสมองนั้นจริงๆแล้วมันฟื้นฟูทั้งร่างกายไม่เฉพาะสมองอย่างเดียวดังนั้นถ้าบอกว่าเป็นว่ากันไปถึงเรื่องของการฟื้นฟูแบบธรรมชาติมันก็เป็นการฟื้นฟู ทั้งร่างกายงั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องของไตการฟื้นฟูไตก็เป็นการฟื้นฟูทั้งร่างกายเช่นเดียวกันหลักสำคัญของการฟื้นฟูไตมีอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของอาหารปรับอาหารใหม่ครับท่านต้องปรับอาหารใหม่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไตเสื่อมเป็นเพราะว่าโภชนาการไม่ดีนะครับเป็นเพราะว่าโภชนาการไม่ดีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ผิดพลาดสะสมมาเป็นเวลานานเช่นชอบกินของหวานชอบกินอาหารรสจัดชอบกินอาหารเค็มเป็นรสชาติที่เด่นขึ้นมาบ่อยๆนานๆก็ทำให้โซเดียมในเลือดร่างกายในเลือดสูงขึ้นเมื่อโซเดียมสูงขึ้นต่างๆไตก็เริ่มเสื่อมเพราะว่าหลอดเลือดจะเสื่อมนี่คือส่วนที่เป็นเรื่องของโภชนาการดังนั้นการปรับโภชนาการจึงเป็นสิ่งแรกที่จะต้องดูกันนะต้องต้องจัดการกันหลักการของการปรับโภชนาการของศูนย์ซีเกรนส่วนมากเราจะให้ทานเปลี่ยนอาหารใหม่ในมื้อเช้ากับมื้อเย็นสองมื้อนะครับให้เปลี่ยนเป็นอาหารทดแทนที่มาจากธัญพืชเจ็ดชนิดแล้วก็ตัวกรดอะมิโนชนิดเม็ดสอง สองตัวนี้เป็นตัวที่ที่จะใช้ในการปรับโภชนาการใหม่เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นได้รับสารอาหารชนิดใหม่กลุ่มใหม่แทนที่กลุ่มเดิมแต่ท่านจะต้องปรับพฤติกรรมการกินด้วยเพราะว่าเรากินอาหารของศูนย์ซีเกรนในเช้าเย็นก็จริงอยู่แต่เมื่อกลางวันท่านจะต้องกินอาหารตามที่ท่านหาทานเองก็คือกินอาหารตามปกติไออาหารมื้อกลางวันนี่แหละครับแต่เป็นตัวสำคัญทีเดียวเช่นถ้าคนติดเค็มก็จะกินเค็มอยู่นั่นแหละอันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือต้องเปลี่ยนแปลงก็คือต้องกินอาหารรสอ่อนลงนะครับกินอาหารรสอ่อนลงเค็มกับหวานนี่ไม่ไม่ไม่ควรนะแต่เปรี้ยวกับขมนี่ไม่เป็นไรเปรี้ยวขมเผ็ดอันนี้ไม่เป็นไรทานได้แต่เค็มกับหวานเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษดังนั้นต้องปรับรสชาติของอาหารให้มีความซอฟต์ลงนะครับกินอาหารรสชาติอ่อนอ่อนลงอ่อนลงและควรเป็นอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติสูงไม่ควรกินอาหารปรุงแต่งอาหารปรุงแต่งนี่กับพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายพวก เดลิเวอรี่ ทั้งหลายต้องต้องระวังต้องระวังแต่ถ้ากินอาหารธรรมชาติที่มีส่วนของธรรมชาติที่เห็นอยู่เช่นมีเนื้อมีแป้งมีผักมีเห็ดมีเต้าหู้เห็นเห็นอยู่กับอาหารนั้นก็ถือว่าเป็นอาหารที่เป็นธรรมชาติที่สามารถทานได้แล้วก็การกินคาร์โบไฮเดรตก็ควรจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นเชิงซ้อนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมีประโยชน์มากตรงที่ว่าเวลาเขาย่อยในลำไส้เนี่ยนะฮะการดูดซึมการเปลี่ยนจากคาร์โบไฮเดรตเป็นน้ำตาลก็จะเปลี่ยนอย่างช้าๆดูดซึมอย่างช้าๆนะครับไม่เหมือนกับการกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวการกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเนี่ยเวลาเขาย่อยเป็นน้ำตาลปุ๊บมันจะดูดซึมเข้าร่างกายเร็วมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ดีต่อต่อระบบย่อยอาหารแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพของไตงั้นการกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเชิงเชิงซ้อนจึงเป็นสิ่งจำเป็นเช่นพวกข้าวกล้องพวกคีนัวพวกบุกต่างๆพวกนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับพวกมันฝรั่งพวกสปาเกตตี้ต่างๆพวกนี้นะครับคนทานอาหารที่เป็นแป้งแบบนั้นการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เลือดก็จะค่อยเป็นค่อยไปไม่ทำให้เกิดการกระตุ้นแรงเกินไปในในระบบเลือดนะฮะการใช้ อาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางตัวก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการฟื้นฟูไตโดยเช่นเดียวกันใช้คู่กันเช่นพวกน้ำมันปลาพวกทอรีนพวกทอรีนพวกน้ำมันปลาพวกแอลอาร์จินีนเพราะทอรีนทำให้เลือดของเราไม่เข้มข้นทอรีนทำให้เลือดของเราใสขึ้นแล้วก็ทอรีนช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์ไขมันไม่ให้มากเกินไปทอรีนจะเป็นตัวปรับสมดุลของเลือดได้ดีตัวทอรีนนะครับส่วนตัวแอลอาร์จินีนจะเป็นตัวช่วยเรื่องของการขยายหลอดเลือดให้กว้างขึ้นดังนั้นเวลาเราเราฟื้นฟูไตถ้าหลอดเลือดเราขยายมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยการที่มีหลอดเลือดมีพื้นที่ในการไหลเวียนเพิ่มขึ้นก็เท่ากับว่าหลอดเลือดในไตก็จะจะขยายตัวด้วยนะครับก็จะได้มีโอกาสในการฟื้นฟูไตได้มากขึ้นส่วนกรดอะมิโนจำเป็น Essential Amino Acid ก็จำเป็นเช่นเดียวกันเพราะมันเป็นสารเสริมอาหารที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่จะช่วยเรื่องของการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ในร่างกายเป็นการสร้างเนื้อเยื่อทำให้เนื้อเยื่อของไตแข็งแรงขึ้นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเนื้อเยื่อของหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นดังนั้นถ้าเราใช้ทั้งตัวกรดอะมิโนจำเป็นด้วยใช้ทั้ง แอล อาร์จินีน ด้วยใช้ทั้งทอรีนด้วยทั้งสามชนิดนี้ไปพร้อมๆกันก็จะดีมากเป็นการฟื้นฟูไตอย่างสมบูรณ์แบบก็คือช่วยให้เลือดไหลเวียนผ่านดีช่วยขยายหลอดเลือดแล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดช่วยในการซ่อมบำรุงของเนื้อเยื่อของไตให้ สดชื่นขึ้นให้ดูกลับกระชุ่มกระชวยขึ้นด้วยนะนี่คือส่วนสำคัญส่วนอาหารทดแทนที่เป็นธัญพืชนั่นก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลทางโภชนาการก็จะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลให้ร่างกายของเรามีโภชนาการที่สมดุลคนเราถ้าร่างกายโภชนาการสมดุลแล้วปุ๊บระบบการขับสารพิษของร่างของร่างกายจะทำงานได้ดีไตก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่อยู่ในระบบการขับสารพิษของร่างกายดังนั้นเมื่ออาหารสมดุลไตก็จะสมดุลด้วยแล้วก็ทำให้ระบบการขับสารพิษของร่างกายก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยดังนั้นอาหารชุดนี้เป็นชุดที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นชุดที่เหมาะมากนะครับสำหรับผู้ที่ที่ใช้ในการฟื้นฟูไตใช้ได้ทั้งในระยะไตเสื่อมใช้ได้ทั้งในระยะไตวายไตวายในที่นี้หมายความว่าไตวายแต่ยังไม่ได้ฟอกไตนะก็สามารถใช้ฟื้นฟูได้เราสามารถฟื้นฟูจากระยะไตไตวายให้ขึ้นมากลายเป็นอยู่ในระดับของไตเสื่อมได้แต่ต้องใช้เวลาพอสมควรนี่คือเรื่องของโภชนาการต่อมาข้อที่สองเรื่องของอารมณ์ผมบอกกับผู้ป่วยคนโรคไตเสมอเลยนะครับว่าอารมณ์มีผลต่อมีผลโดยตรงต่อไตถ้าเราอารมณ์เครียดนั่นหมายความว่าหลอดเลือดจะหดสั้นจะมีพื้นที่ในการไหลเวียนลดลงเพราะเกิดอาการเกร็งถ้าเครียดร่างกายจะเกร็งเมื่อเกร็งปุ๊บหลอดเลือดหดตัวเลือดไหลเวียนช้าลงก็มีผลต่อไตทำให้ไตเสื่อมได้ดังนั้นความเครียดมีผลต่อไตโดยตรงอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่มีอยู่ในเฉพาะธรรมชาติบำบัดเท่านั้นในแผนปัจจุบันเขาไม่มีข้อมูลนี้นะก็จะนี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะบอกได้ว่าการฟื้นฟูไตเนี่ยนะถ้าเผื่อใช้กลไกหรือวิธีการทางด้านธรรมชาติจะเป็นกลไกที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีผลโดยตรงต่อไตทำให้ไตมีคุณภาพดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะครับงั้นข้อที่สองคืออารมณ์นะครับพยายามปรับให้เป็นคนมีความร่าเริงแจ่มใสมีความผ่อนคลายถ้าคนเป็นคนขี้ทุกข์เป็นคนมีความทุกข์ในใจอยู่เสมอๆก็ต้องหาอะไรที่แก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ดีก็คือเรื่องของสมาธิคนที่ทุกข์อยู่คนที่กังวลอยู่เครียดอยู่อยู่ดีๆจะมาทำให้เขาเกิดความผ่อนคลายให้เขามีความสุขให้เขามีความร่าเริงแจ่มใสมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับคนทั่วไปเป็นไปไม่ได้ยกเว้นคนพิเศษที่เขาสามารถปรับอารมณ์ทันทีได้ในขณะที่เขาเครียดในขณะที่มีถึงตาจนของชีวิตเนี่ยว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้นั่งเครียดนั่งกังวลอยู่จนไม่รู้จะมีทางออกแบบไหนปุ๊บเขาเปลี่ยนบุคลิกทันทีกลายเป็นลุกขึ้นมากระโจนขึ้นมาเปิดเพลงเต้นรำเปิดเพลงเต้นเพื่อที่จะทำลายไอ้ความเครียดต่างๆที่เขาหาทางออกไม่ได้เนี่ยให้มันพ้นออกไปจากสมองก่อนนะครับนี่คือคือการเปลี่ยนการเปลี่ยนบุคลิกภาพทันทีถ้าแบบนี้ใช้ได้แต่มีสักกี่คนที่ทำได้นะครับแต่ถ้าจะทำได้จะดีมากก็คือเปลี่ยนเลยถ้ามีทุกข์อยู่นั่งทุกข์อมทุกข์อยู่มีความกังวลอยู่มีอะไรต่างๆอยู่ปุ๊บรีบเปลี่ยนบุคลิกทันทีกลายเป็นคนที่อาจจะมาร้องเพลงอาจจะมาเต้นรำอาจจะมาเปลี่ยนอารมณ์ต่างๆให้กลายเป็นอารมณ์ตรงกันข้ามจากอารมณ์ลบมากลายเป็นอารมณ์บวกแล้วก็ทำบ่อยๆนะครับเมื่อไหร่ที่เกิดความทุกข์กลับมาอีกปุ๊บก็ทำอีกทำบ่อยๆอันนี้จะเป็นการแก้ไขเรื่องของอารมณ์ได้อย่างดีมากแต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งก็คือเรื่องของการนั่งทำทำสมาธิการสวดมนต์การสวดมนต์ด้วยมีสติรู้บทสวดเป็นคำๆเป็น พยางค์พยางค์ไปเลยนะสวดมนต์แบบมีสติอยู่กับบทสวดไม่ใช่สวดมนต์พร่ำไปแต่ว่าใจ นึกถึงปัญหานึกถึงความทุกข์แบบนั้นมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะงั้นการสวดมนต์เขาทำไว้ให้สำหรับที่เราจะทำให้เปลี่ยนอิริยาบถของเราจากความเครียดมากลายเป็นความคลายทุกข์ได้นะครับต้องมีสติอยู่กับบทสวดหรือข้อที่สามในการทำให้ไตของเราฟื้นฟูได้ง่ายขึ้นคือออกกำลังกายออกเลยจ็อกกิ้งวิ่งเดินเร็วว่ายน้ำเล่นเวทต่างๆทำเลยครับทำเลยทำทันทีเพื่อให้เรานั้นเปลี่ยนสภาพร่างกาย physical ของร่างกายเราก็จะได้เปลี่ยนให้หัวใจทำงานมากขึ้นให้เกิดอาการเหนื่อยมากขึ้นให้เกิดอาการเร่งในการไหลเวียนโลหิตมากขึ้นกระตุ้นให้เกิดการขับพิษของร่างกายได้ดีขึ้นดังนั้นถ้าเผื่อท่านใช้ข้อที่หนึ่งคือคือโภชนาการกับข้อที่ที่สี่ก็คือเรื่องของเรื่องของข้อที่สามคือออกกำลังกายควบคู่กันไปอันนี้จะเป็นการฟื้นฟูไตได้เร็วมากบอกก่อนเลยใครไตเสื่อมไตวายอยู่นะแต่ว่าไตวายยังไม่ได้ฟอกไตนะครับก็สามารถที่จะฟื้นฟูได้ให้มากไม่มากก็น้อยแหละก็สามารถทำได้นะครับนี่คือเรื่องของการออกกำลังกายต้องออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ตั้งตั้งใจออกให้อย่างจริงจังมีช่วงเวลาในการออกกำลังกายอย่างน้อยๆเลยครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการพักผ่อนคนเป็นโรคไตไตเสื่อมไตวายอย่าติดมือถือนะครับส่องอยู่กับมือถือทั้งวันไถ ทั้งวันดูนู่นดูนี่ดูนั่นทั้งวันไม่เอานะครับไม่เอาต้องเลิกพฤติกรรมนี้ซะหันมาพักผ่อนอาจจะมาอ่านอาจจะมาอ่านหนังสือแทนหรือดูทีวีพวกสารคดีท่องเที่ยวให้มันผ่อนคลายอารมณ์อย่าไปจดจ้องกับมือถืออย่าไปจดจ้องกับข่าวสารในมือถือมากเกินไปหรืออย่าไปจดจ้องกับสินค้าต่างๆในมือถือมากเกินไปหรืออย่าไปจดจ้องกับเรื่องของชาวบ้านในมือถือมากเกินไปใช้มือถือเท่าที่จำเป็นเพราะว่าถ้าเผื่อเราใช้มือถืออยู่เป็นประจำเรามักจะพักผ่อนน้อยหลายคนต้องนอนตีหนึ่งตีสองเพราะว่ากลัวจะพลาดข้อมูลในมือถือตรงนั้นตรงนี้ไปนะก็นั่งไถนั่งดูมันอยู่นั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราพักผ่อนน้อยดังนั้นการที่เราจะฟื้นฟูไตข้อสุดท้ายข้อที่สี่คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้หลับวันหนึ่งก็เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงไว้ก่อนทั้งสี่ประการนี้แหละครับทั้งโภชนาการนะทั้งการปรับอารมณ์ทั้งออกกำลังกายและการพักผ่อนอันนี้เป็นกระบวนการสำคัญอย่างยิ่งในทางธรรมชาติบำบัดนะครับในการที่จะฟื้นฟูไตให้ไตของเรากลับมามีค่า อี จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่ามีอัตราการไหลเวียนของเลือดผ่านไตเพิ่มขึ้นมีค่าครีเอตินีนหรือของเสียที่ไตขับทิ้งออกมาจากเลือดลดลงนะครับนั่นแสดงว่าร่างกายเรามีของเสียลดลงก็ถือว่าเป็นกระบวนการในการฟื้นฟูไตอย่างมีประสิทธิภาพวันนี้ก็นำเสนอเรื่องของไตคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ที่มีปัญหาเรื่องของไตอยู่นะครับเอาไปชมเอาไปฟังถ้าเผื่อฟังไม่เข้าใจก็เปิดซ้ำดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเปิดซ้ำแล้วอยากจะมีอะไรคาใจอยู่ก็ติดต่อโทรหาผมหรือทักไลน์มาก็ได้ก็จะได้เซตเรื่องของข้อปฏิบัติให้ใหม่ได้แล้วก็ตอบคำถามที่ท่านค้างคาใจได้อยู่นะครับยินดีที่จะให้ข้อมูลในทุกๆกรณีหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ข้อมูลที่ดีไปในวันนี้วันนี้ก็ขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ